วัดระฆังยากทำเทียม เดี๋ยวผมพยายามจะถ่ายช้าๆจะถ่ายด้านหลังเนี่ย ถ่ายริ้วร่องรอยเนี่ย อันนี้ใบประกันที่ใบจ่ายตังค์ในวัดระฆังเนี่ย พยายามจะถ่าย ให้ชัดๆเนี่ยให้เพื่อนๆเห็นชัดๆที่สุดเนี่ยรังปลวกเก่าๆเนี่ยเนื้อ เนี่ย น้ำมันตั้งอิ้วรีดตัวออกมารังปลวกเนี่ยรังปลวกใหญ่ๆรังปลวกเล็กๆเนื้อย่อยสลายและหลุดหายไปในพระสมเด็จเนี่ยนี่ก็หลุมใหญ่เนี่ยหลุมใหญ่ไม่มีในพระเกจิไม่มีในพระธรรมเทียมที่ผมบอก ในวัดระฆังเลยผมจะพยายามถ่าย ด้านหลังถ่ายริ้วร่องรอยอ่ะ คือใบนี้คือใบที่ไปจ่ายตังค์เลยใบนี้ เนี่ยใบนี้ไปจ่ายตังค์ได้เลยเนี่ย เท่าไหร่ก็ไปจ่ายเลยเนี่ย เดี๋ยวเขาจะ จ่ายกันเท่าไหร่อ่ะ500 800 1,200 2,500เนี่ยเดี๋ยวไปจ่ายเลยไปจ่ายตังค์ได้เลยต้องมีนะครับต้องมีอย่างนี้ ถึงจ่ายตังค์ได้เลย เนี่ยถ้าไม่มีไม่ยังไม่ใช่วัดระฆังฟันธง เนี่ย พระโบราณเนี่ยผมจะพยายามจะถ่ายให้ช้าๆเนี่ย เอานานๆให้เพื่อนได้ดูของจริงเลยเนี่ยถ้าแบบช่องผมถ้าแบบเพื่อนที่ติดตามนะครับ เนี่ยขอให้เพื่อนดูเถอะเนี่ยไม่ต้องมาที่บ้านเลยเนี่ย ให้ดู องค์จริงเลย เนี่ยให้ดูองค์จริงเลยลักษณะเป็นอย่างเงี้ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย แล้วเพื่อนไปดูเถอะ แล้วผมรับประกันเลยเพื่อนไม่เจอแน่นอนไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็น ไม่เหมือน เป็นพระแปลกที่ผมโดนต่อว่ามาแล้วเนี่ย โดนต่อว่ามาแล้วมาเยอะเลยเขาบอกไม่เหมือนวัดระฆังเห็นไม่เห็นเหมือนของเซียนเลยมาคุยอยู่ได้ ไม่เห็นเหมือนของเซียนเลย เนี่ยเป็นพระแปลกอ่ะ เดี๋ยวท่านดูเนี่ย คือดู มันเป็นอัศจรรย์ของขอบข้างยุคโบราณที่ท่านครูพูดอ่ะ ที่ท่านครูเขาสอนเขาเห็นเนี่ยเราถ้าเราไม่ได้ดูองค์จริงเนี่ยเราจะไม่รู้เลยอ่ะ พอเราได้องค์จริงแล้วเรามาศึกษามาดูแล้วร่องสอนเนี่ยจริงๆเป็นพื้นที่เรียบเนี่ยเรียบ แต่ถ้าเราดูมิติดีๆจะเป็นร่องสอนเลยอ่ะ ที่ท่านครูบอกพระสมัยก่อนยุคโบราณเนี่ย คือเป็นขอบที่พอตัดแล้วมีการห่อตัวยุบตัวลงไปแล้วก็เป็นร่องสอนน้อยๆอ่ะคือมีเฉพาะวัดระฆังอ่ะเป็นสิ่งอัศจรรย์อ่ะ พระเกจิจะไม่เกิดพระธรรมเทียมเลิกคุย เนี่ยคล้ายๆเหมือนร่องสอนเนี่ยไปดูอ่านตำราดูเหอะ ร่องสอนคราบไคลเก่าๆฝังแน่นคงทนพระยุคโบราณผ่านการสัมผัสมาหลายช่วงอายุคน ทำขอบข้างสึกบนมนเหมือนไม้เก่ายุคโบราณนี่เห็นไหม คือพูดก็ไปติดขัดไม่ได้ผมพูดอะติดขัดไม่ได้อะ มันไม่มีการติดขัดเพราะว่ามัน ศึกษามาดูองค์พระดูอะไรเนี่ยมันติดขัดไม่ได้อะในพระสมเด็จวัดระฆังอะ มาอึกอักอึกอักไม่ได้อะมาคับคับสวยสวยก็ไม่ได้เนี่ย เป็นสิ่งอัศจรรย์อะขอบข้างเนี่ย เหมือนร่องศรท่านดูดีๆอะเหมือนร่องศรอะแต่จริงๆก็ไม่ได้ลึกนะแต่ว่าที่ท่านครูบอกว่าเป็นร่องศรต้องดูในมิติดีๆเป็นร่องศรเนี่ย ขอบข้างยุคโบราณเป็นการตัดยุคโบราณท่านดูเนื้อดิ หนึกนวลฉ่ำหนึกแน่นขอบคมชัดลึก เนี่ยกรอบกระจก ทั้งสี่ด้านเนี่ย พิมพ์ใหญ่ เนื้อหนึกแน่นนวลฉ่ำเนี่ย มีมุมแหลมมีปลายแหลมเนื้อ วัดระฆังที่ผมบอกว่าเนื้อที่เป็นมันละเลื่อมเป็นผิวเป็นกระจกเป็นมันละเลื่อมสะท้อนแสงแวววาว ฟันธง1,000,000%ไม่ใช่วัดระฆัง พระสมเด็จวัดระฆังเหมือนกับเป็นท่านลงไปหาพระเก่าเก่ายุค 2500 2495 หลวงปู่ วัดสุทัศน์อะไรแบบนี้ดูพระแท้ๆพระครูมูลแบบนี้ คมชัดลึกแม้แต่พระครูมูลยังคมชัดลึกเลยเนี่ยเนื้อจะออกในโซนแบบนี้พระครูมูลนะ คมชัดลึกมันเป็นเนื้อเก่าอ่ะ แล้วก็ไม่เป็นไอ้มันละเลื่อมไม่เป็นไอ้มันแวววาวไม่ใช่ไม่เป็นอ่ะ มันเป็นเนื้อแท้สมัยนั้นไม่เป็น เลยวัดระฆังเลยไม่เป็นเลยอ่ะ เป็นมันละเลื่อมเป็นสะท้อนแสงแวววาวโยนทิ้งได้เลยไม่ใช่วัดระฆัง เนื้อที่สำเร็จจากการเสกและจารเป็นเนื้อโบราณ เนื้อเก่าเนี่ย แต่ท่านดูพุทธศิลป์เนี่ยท่านดูเนี่ย ถ้าคนเป็นตรงนี้เนี่ยริ้วร่องรอยเนี่ย รอยหนอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์อะไรที่คุยกันเนี่ยที่ท่านบอกครูเลยอยู่ทั้งนั้นแหละเกิดไม่จำกัดที่อ่ะ เป็นเนื้อมวลสารมงคลอ่ะที่ย่อยสลายแล้วก็หลุดหายไปหลายปีแล้วหลุดหายไป เนี่ยเป็นหลุมๆกลมๆเนี่ย ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เดี๋ยวเอาให้เพื่อนให้ดูกันชัดๆเหมือนกับมาดูที่บ้านเลยเนี่ยมาดูที่บ้านกันแล้วแบบนี้ เนี่ยชัดที่สุดแล้ว เนี่ย ชัดที่สุดค่อยๆทำไฟ พิมพ์เนี่ย ถ้าเพื่อนไม่เชื่อไม่ใช่ก็ปัดทิ้งได้เลยเนี่ยถ้าใครติดตามใครเชื่อก็ขอให้ดูเถอะแล้วไปบอกต่อๆกันได้เลยในการปาดสมัยโบราณเนี่ยไปบอกต่อๆกัน บอกเพื่อนๆต่อๆกันอย่าได้เสียรู้คนเลย เสียดายจริงๆผมเคยเห็นเคยรู้ด้วย 70,000 อ่ะ 70,000 บอกว่าวัดระฆัง 70,000 ไม่เคยตัง สงสารเขาเขาก็ไม่มีตังบางทีคน บางคนก็ไม่ใช่มีตังเยอะหรอกคนที่โดนอ่ะ มีตังไม่เยอะ เนี่ยแต่ก็โดน เพราะเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาไม่รู้จะไปคืนตังเขาก็ไม่คืนเนี่ยเอกลักษณ์พระ เนี่ยเส้นนี้เป็นเส้นที่ ผมมองตั้งสมัย พอเห็นปุ๊บเราจะรู้เลยเพราะว่าเป็นเนื้อเวลา เนื้อที่ เวลากดถอดออกจากพิมพ์แล้วก็เนื้อติดเนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อ เนี่ยเนื้อปลิ้นเนื้อปลิ้นเป็นปื้นขึ้นมาเป็นเส้นมา ปาดติดอยู่ตรงนี้ ทำให้ดูเป็นพระแท้ไงไม่ใช่เป็นพระเก๊ เป็นพระแท้ เนี่ย เป็นพระแท้เนี่ยเป็น เอกลักษณ์เนี่ยผมจะให้ดูเนี่ยเป็นพระแท้เนี่ย คาบไข่เนี่ยขอบข้างเนี่ยดูการสัมผัสรูปคำมาขอบข้าง อย่างโบราณเนี่ย เดี๋ยวคมชัดลึกเนี่ย นี่จะให้ดูตรงนี้อีกแล้ว นี่แหละครับนี่แหละครับนี่ แหละครับพี่น้องครับเพื่อนๆครับ รอยเหี่ยวย่นเนี่ยผม เมื่อไหร่ผมเปิดนะครับผมเปิดสมมุติ ผมเคยพูดมีคนเคยพูดอะ สมมุติว่าผมจะเปิด เขาเปิดสอนพระกัน 5,000 สมมุตินะถ้าผมเปิดนะครับเนี่ยผมเปิดให้ดูเนี่ย ให้มาส่ง500เขาบอกว่าโอเคอันนี้เป็นรอยเหี่ยวย่นจริงๆแบบยุคโบราณจริงๆมองดูแล้วขนลุก จ่ายมา500เขาบอกไม่ใช่นี่ไม่ใช่อะ จ่ายไป600เอาคืนไป600เลย เลี้ยงกาแฟฟรีเนี่ยจ่ายไป600จ่ายคืนไปเลย แต่ถ้าดูว่า ตรงนี้ใครดูต้องขนลุกแน่นอนตรงนี้ ของจริงจะเป็น วิ่งเป็นเส้นวิ่งไขว้กันไปไขว้กันมา ขอท่านดูมาถึงตรงนี้แล้วอะให้ท่านไปดูที่ผิวอะผิวคนแก่อายุ60แบบผมเนี่ย แล้วไปดูที่ผิวอะ เส้นที่ท่านครูบอกว่าเหมือนผิวคนแก่เส้นจะวิ่งตัดกันไปตัดกันมาไม่ได้เป็นทิ้ง มันเป็นเหมือนกับเป็นทางน้ำแล้ววิ่งไขว้กันไปไขว้กันมาล่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าผิวคนแก่เนี่ยท่านดูดีๆเนี่ยตรงนี้จะมีอยู่แค่นี้เองที่เหลืออยู่เนี่ยพูดดังเลยตอนนี้เพราะว่ามาเจอเนี่ย การทำไฟยากที่สุด ไม่ได้ถ่ายง่ายๆที่ผมบอกไม่ได้ถ่ายง่ายเนี่ยตอนนี้ถ่ายนานๆเลยตรงนี้ให้เห็นนานๆเลยเนี่ยจ่ายมาเลย500นะครับตรงนี้จ่าย500เลย เนี่ยต่อไปผมให้ส่ง500ถ้าบอกว่าไม่ใช่เอาไปละ600คืนไป600กินกาแฟฟรีไปเลย นี่ไม่ต้องจ่ายเยอะ ไม่ต้องจ่าย 5,000 เนี่ย ดู600 500พอ นี่ให้ดูเนี่ยพระสมเด็จพระระฆังเลยที่ท่านครูพูดยุคแรกๆเลยท่านครูยุคเก่าๆอ่ะท่านไปศึกษาดู ผิวเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆรูพรุนหลุมโพรงผิวสังกยาเนื้อย่นสังกยาอะไรเขาพูดกัน เนี่ยสอนกันเป็นตำนานสอนกันต่อๆกันมา ท่องกันมาเป็น ตำรากันมาเลยเนี่ยเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นคล้ายๆผิวคนแก่ๆ ที่แน่ๆคือไม่ค่อยมีใครมาแสดงเอา ฟันธงเลยครับใครมีที่ไหนมีแสดงได้เลยครับแสดงให้ดูเลย นี่แสดงแล้วเนี่ย แสดงให้ดูเลยเนี่ย แสดงให้ดูเลย เนี่ยถ่ายยากที่สุดอยู่ที่ไฟ เพราะว่าเป็นพื้นผิวธรรมดาถ้ามองธรรมดาก็จะมองไม่เห็นเนี่ยเป็นพื้นผิวธรรมดาไม่เห็นแล้วถ้าเราไม่ตะแคงไม่อะไรจะมองไม่เห็นแล้วเนี่ยเป็นธรรมดาไป นี่ถ้าเราตะแคงแล้วทำไฟดีๆก็จะเห็นเส้นอันนี้เนี่ยขอบข้างด้านบนอ่ะ ขอบข้างด้านบนเกิด แล้วก็ผิวด้านล่างเนี่ยเป็นผิวคนแก่เนี่ยท่านดูเถอะเนี่ย จ่ายมา500ตรงนี้500เนี่ยขอ500นี่ขอค่ากาแฟ500 บาทนี่ ขอค่ากาแฟ500 บาท เดี๋ยวขอเพื่อนๆดูเถอะ นี่ผมเอาไว้เหมือนดูองค์จริงกันเลยเนี่ย นี่ให้เหมือนดูองค์จริงกันแล้วไม่ต้องมา ให้ดูองค์จริงกันเลยเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์ด้วย เนี่ยผมก็พูดไปไม่ต้องเสียตังค์ วัดระฆังผมให้ดูฟรีๆ เนี่ยท่านดู ท่านไปดูพระสมเด็จวัดระฆังอ่ะเป็นพระแปลกโดนต่อว่ามาแล้ว ผมโดนต่อว่ามาแล้วว่าไม่เหมือน ไม่เหมือนเนี่ยไม่เหมือนเขาบอกไม่เหมือน เนี่ย เหมือนไม่ได้ถ้าเหมือนก็ไม่ใช่ ผมบอกเหมือนไม่ได้ถ้าเหมือนก็ไม่ใช่เพราะว่ามีน้อยไงหายาก แพงมากหายากที่สุดในโลก เขาไม่ให้ดู เนี่ยเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยแท่งใหญ่หนาทึบ เนี่ยไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยใหญ่หนาทึบเป็นลีลาของเนื้อปูนปั้นสมัยโบราณเนี่ยมีปลายแหลมด้วยเนี่ยท่านดูปลายนิ้วเนี่ย เซียนใหญ่บางคนชอบพูดนะเป็นเอกลักษณ์เป็นการเกิดเป็นการเกิดขึ้นมาทำให้ดูว่า เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคโน้นนะไม่มีในพระทำเทียมพระแกะพิมพ์พระทำเทียมไม่เกิดเนี่ยปลายนิ้วเนี่ยนี่เป็นทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดแต่ว่าไม่ใช่มีทุกองค์ เนี่ยท่านดูเนี่ยถ้าท่านดูเนี่ยคมฝานเนี่ยนี่ปลายฐานมุมสิงห์เนี่ย ไม่ใช่คมกริบเป็นคมกริบแบบไอ้50 ปี60 ปีแบบเพิ่งเกิดดูแล้วสวย เป็นคมอ่ะไม่ใช่วัดระฆังอ่ะครับฟันธงครับ เนี่ยต้องค่อยๆมนมนลื่นๆเนี่ย ลื่นๆเนี่ยนี่ฐานหมอนปลายเชิดงอนและตรงนี้ที่ผมเคยสอนทุกครั้งเนี่ย แบบวัดระฆังที่ผม ย้ำนักหนาที่ผม คือเส้นชายจีวรเนี่ยที่พาดผ่านในตรงนี้ เนี่ยมีในพระสมเด็จวัดระฆังเลยเนี่ยทำให้เข่าซ้ายนูนเด่นเนี่ยข้อมือท่านดูข้อมือเนี่ย ผมจะไป ไม่ได้เล่านิทานเนี่ยเป็นข้อมือพอเป็นข้อมือแล้วตรงนี้จะเป็นนูนก็การแกะไงแกะแบบแม่พิมพ์สมัยโบราณล่ะเป็นข้อมือนูนมหาเข่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นลึกเนี่ยนี่เป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยการยื่นล้ำประสานไปด้านหน้าของมือเนี่ยนี่ก็คือวัดระฆังเนี่ยอกนูน ใบหน้ามาตูมเนี่ยผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ยพูดจนเสียงแห้งแล้วย้ำจนเสียงแห้งเลยเนี่ยนี่คือทีเด็ดเลยนี่เนี่ยที่ขึ้นมาเป็นแง่งสูงๆอ่ะเป็นการตั้งใจอ่ะไม่ใช่วัดระฆังแล้วครับเนี่ยเป็นการแกะแบบแม่พิมพ์เมื่อสมัยโบราณให้เห็นบ้าง นี่นะผมเริ่มเห็นอะไรนี่อีกแล้วนะครับ นิสีธนะคือผ้าปูรองประทับนั่งที่ว่าเห็นบางๆเบาๆอ่ะนี่นะครับนี่ครับเห็นนิดๆหน่อยๆเนี่ยเป็นเส้นวิ่งเนี่ยเห็นยากที่สุดเลยเนี่ย ระหว่างเข่ากับฐานเนี่ยเห็นยากที่สุดเลยเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นบางๆเบาๆเนี่ยอยู่ใต้ เนี่ยใต้ฐานนั่งเนี่ย ผ้าปูประทับนั่งเนี่ยนิสีธนะเนี่ย เห็นบางๆเบาๆเนี่ยวิ่งมาเนี่ยนี่เห็น นี่คือเป็นทีเด็ดเลยที่ผมพูดอยากพูดให้เสียงแห้งเลยเนี่ย เป็นทีเด็ดในวัดสมเด็จวัดระฆังไม่ใช่ขึ้นมาเป็นก้อน กลมๆหนาๆ เป็นเอกลักษณ์ที่เขาแกะพิมพ์สมัยโบราณอ่ะ เป็นพิมพ์ลูกแก้วบัวเขาเรียกว่าบัวลูกแก้วอ่ะเป็นบัวลูกแก้วที่ท่านครูเรียกการแกะพิมพ์เป็นบัวลูกแก้วสมัยโบราณละจะมีเส้นขอบฐานจะมีขอบเขาเรียกว่ามีขอบมีนูนแล้วก็มีนิสีธนะมีเส้นวิ่งบางๆเบาๆเนี่ยเส้นปลายเนี้ยเนี่ยปลายไม้เนี่ยทำให้เป็นทีเด็ดมองเห็นแล้วก็อัศจรรย์ขนลุกอ่ะ เกิดขึ้นสมัยโบราณอ่ะเกิดขึ้นสมัยโบราณ เป็นสิ่งสัจจรรย์ที่เป็นสิ่งที่ว่าไม่มีในพระธรรมเทียมพระเก๊ทำไม่ได้มีเฉพาะวัดระฆังวัดเดียวเท่านั้นเอง เนี่ยดูยากที่สุดเลยอ่ะเส้นนิสีธนะเนี่ยอยู่ตรงกลางวิ่ง บางๆอยู่ตรงกลางฐานพระเนี่ย ระหว่างฐานชั้นที่หนึ่ง ฐานชั้นที่หนึ่งกับเข่าซ้ายเข่าขวาเนี่ย เห็นยากที่สุดเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จพระระฆัง ลองต้องค่อยๆค่อยๆไป ค่อยๆสอนนี่เห็นไหม รอยเหี่ยวย่นในพระสมเด็จวัดระฆัง เนี่ยผม เกิดที่เดียวเนี่ยของผมเกิดอยู่เนี่ยสองจุดเนี่ย ด้านบนกับขอบด้านล่างเนี่ย ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนานๆให้เห็นนานๆเนี่ยเห็นยากเนี่ย เหมือนเสมือนดูองค์จริงเพื่อนๆเสมือนดูองค์จริงเนี่ยพระประธานเนี่ยความคมชัดลึกในพระสมเด็จ ทางคลุมซุ้มครอบแก้วเนี่ยสมชัดลึก เนี่ยวิ่ง เส้นขนมจีนลอยอยู่ด้านบนนะเป็นพระยุคโบราณนะ เนี่ยไม่ใช่ตื้นๆเขอเบี้ยวเบี้ยวบูดบูด ใบหน้าก็ไม่เป็นมะตูมไม่เป็นวัดระฆังเนี่ย ฟันธงเลยนะครับท่านเสียตังค์ทันทีเลย เนี่ยใบหน้ามะตูมคือยังไงเนี่ยให้ท่านดูนะเนี่ยเอากันให้ชัดที่สุดแล้ว เนี่ยแสดงเนี่ยขอบข้างเนี่ยแสดงให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ว่าเราแสดงความจริง ความแท้จริงองค์พระท่านแสดง นี่ไงเนี่ย ฝั่งฝาเนี่ยลึกฝั่งซ้ายตื้นเนี่ยให้ท่านดูเนี่ยเข่า เนี่ยองค์พระท่านแสดงไม่ใช่ไม่ต้องมาเชื่อคนพูดเนี่ยไม่ต้องเชื่อผมหรอกองค์พระท่านแสดงของท่านเอง เนี่ยแท้ไม่แท้องค์พระท่านแสดงโดยองค์พระท่านเองวัดระฆัง เนี่ย แล้วก็พื้นผิวด้านหลังจ่ายตังค์ก่อนไปจ่ายตังค์แล้วครับเท่าไหร่ก็ได้จ่ายไปเลย ไม่ต้องเสียดายสตังค์เลย ไม่ต้องเสียดายสตังค์เลยถ้ายังแบบนี้ ริ้วร่องรอยแบบนี้ ในพระสมเด็จวัดระฆังท่านไม่ต้องเสียดายสตังค์ ให้เขาไปเถอะ ให้เขาไปเลย ให้เขาไปได้เลยให้เขาไปได้เลย นี่ นี่เหมือนดูองค์จริงเลยเหมือนดูองค์จริงเลยครับดูนานๆครับเพื่อน ดูนานๆเนี่ยแล้วก็ไปจ่ายตังค์เลย เท่าไหร่ก็ได้จ่ายเขาไปเลย แพงมากหายากมีน้อยที่สุดในโลกฟันธง นี่วัดระฆังที่ผมบอกพูดเสียงดังๆอ่ะ มีน้อยหายากมีไม่มากหายากที่สุดในโลก เนี่ยผิวนกประหลอด อ้าวผิวนกประหลอดให้ดู บางคนเขาบอกว่าสอนอาจารย์มาสอนว่าผิวนกประหลอดเป็นยังไง เขียนเป็นตำราขึ้นมาคนก็ดูไม่ออกผิวนกประหลอดคืออะไร เนี่ย ริ้วระแหงด้านหลังเป็นเกล็ดกระดีริ้วระแหงคล้ายรากใบผักชี เนี่ย เป็นยังไง ผมได้แสดงแล้ว แสดงด้วยความจริงใจด้วยความเต็มร้อย เนี่ยเต็มร้อย บอกเลยเต็มร้อยทุกคลิป ทุกคลิปผมจะให้เต็มร้อยไม่มีการหลอกคน ไม่มีหลอกจะหลอกไปเพื่ออะไรไม่มีการหลอกคน ไม่ได้ขายพระ ไม่ได้มีอาชีพขายพระ นี่มีอาชีพอยู่ครับมีอาชีพไม่ได้มีอาชีพขายพระ แต่อยากจะมาสงสารคนเสียตังค์ เนี่ยสงสารคนเสียตังค์ เสียดายจริงๆอ่ะ คนไม่มีตังค์อ่ะไม่มีตังค์คนหาข้าวกินข้าวบางคน เสียไป 3,500 บอกว่าเช่ามาเท่าไหร่พี่ 2,000 2,000 บางคนบอก เล่าให้ฟัง เสียไป 70,000 อ่ะไม่ได้คืนเขาไม่คืน เนี่ยเสียดายมากสงสารเขาเขาไม่มีตังค์อ่ะ เนี่ย วัดระฆัง ยากทำเทียม ขอเพื่อนๆจงโชคดีก็ดูคลิปบอกต่อๆได้เลยครับเพื่อน วัดระฆังช่องนี้ไม่มีการมาหลอกคน ขอโชคดีวัดระฆังสมเด็จโต